หาเก็บเห็ดเผาะ
ช่วย
ติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วแล้วนะคะ อึดเวียก แทรมแทรมแทรม ใส่
กินเดียว
มันสิแตกจังซี่ติ
นะจะออก โอ้
มีอีกบ่ ได้จักอันอ๋อได้สามอัน
ข้าง ข้างล่าง
สร้างลาง เห็นแล้วนะคะ นี่เห็นแล้ว มันจะเป็นปลาแบบนี้นะคะนี่มันจะเป็นปลาแบบเนี้ย เนี่ย แต่ว่ามันมีเสย เก็บก่อนนะคะ เก็บก่อน พ่ออีกแล้ว พ่ออันนึงมันสิ พ่ออันนึงมันสิพ่อลามไปเรื่อยๆนะคะนั่นเห็นบ่เนี่ย ลามมาอีกแล้วเนี่ย หลังจากที่ ติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วแล้วเก็บเห็ดเผาะแล้วแล้วนะคะ พวกข่อยก็กลับเฮือนกลับซ่าน <laughs> อิหยังนะ สะห้วยอิหยังสะพานติ สะพานห้วยศาลานะคะ บรรยากาศ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ฝนตกลิ่นๆนะคะกลับกลับมาพวกข่อยก็เลยพากันไปหว่านแหพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะปลาขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้ตึงเสียงหนามันจอดไม่ซ้ำๆเลย
พุ่นน่ะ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  บักสีลุงบักเฟรมกำลังเลือกปลากับสร้างหารพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พระเอกเฟรมข่อยพุ่นน่ะพุ่นน่ะแก้วโอ้มันว่าแก้วแก้วแก้วเดี๋ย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 วเบิ่งแหนี่มันว่าแก้ว
แอลนะ แอลนะ
บักเฟรมมันว่าแก้วเดี๋ยวเบิ่งแหนี่ได้จักโต
เดี๋ยวได้
ว้ายนั่นได้อีหลี
ได้แล้วเราทำตัวแล้ว
ป๊าด ได้อีหลีได้อีหลี ว่าข่อยเงิดเท่านี้เด้พุ่นน่ะได้อีหลี โอ้ยบัดใดได้มัน บัดบักสีลุงส่ง
ไปจอบไปได้ที่ลุงเอ้ยดึกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จอบมัน
บัดบักสีลุง คือบัดเออบ่ต้องจอบเออจังซั่นแหละมึง แก้วบ่เฟรมแก้วบ่ แก้วบ่แก้วจักโต หลังจากที่หว่านแห พอได้ก้อยแล้วนะคะ พวกข่อยก็พอแล้วแต่ว่าปล่อยให้บักสีลุงมันหว่านอยู่ผู้เดียวพุ่นแหละ พู้นแหนี่มันได้ยี่สิบโตพุ่นน่ะ ปล่อยมันหว่านไปก่อน พวกข่อยเอาปลามาก้อยก่อนนะคะ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อมดแดงเว้ยก้อยปลาสดๆนะคะก้อยปลาสดๆหว่านแหไปว่าหั่น
เรียกน้ำให้
สดๆเลยนะคะนี่ก้อยสดๆ อีกสักครู่นะคะ อีกสักครู่ ไปซื้อน้ำอยู่ไปซื้อน้ำอยู่ <laughs> ไปซื้อเครื่องนะคะ ไปซื้อเครื่องอีกสักครู่นะคะ หมดแดงแล้วแล้วนะคะแล้วแล้วเนี่ย เบิ้งบรรยากาศพวกข่อยเบิ่งสดๆเลยสีลุง
เพราะมันมีผักกัน
เบิ้งว่ะ
ใช่อันนี้เขามามั้ย
ว่านแหอยู่นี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 ่ว่านแหอยู่นี่
มากินเด้อคือ
สะพานนี่ว่างหันนี่เองเนี่ย
กินกิน เอาปลาก่อยหลายบ่
โอ้เยี่ยมเลยเว้ย
เนี่ยว่าน
สุดยอดเลยว่ะ
โอ้ทั้งหมดแดงทั้งบักนาวสิกันเนาะ
ว่าว่างหันนี่สดๆพวกข่อย
ใส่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 
พวกข่อยว่านแค่พ่อกินนะคะพ่อแม่พี่น้อง
เขียวเลยนี่
แก้วแก้วเฟมแก้ว
ซิมเบิ่ง
แก้วบ่แก้วมึงอย่าหันหลังให้เอื้อยมึงหันหน้ามาแก้ว
บ่มีแต่ผักกระโดด ผักกระโดดมันเก็บ
บัดที่อยู่ทั้งเขามึงคือว่าแก้ว
มันหมดแดง
เอาใส่เอาไปใหม่เนาะให้ไหวข้อดิ่ง
แก้วนะคะแก้วแก้วแก้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
มุกข่อยแม่
ขึ้นมา
เออเอาเอาใบกระโดนเอาใบกระโดน
เอาไปกระโดดมาเว้ย
มุกข่อยมุกข่อยมาใส่
โอ้แก้วแก้วแก้ว
ไหนจะหมดแดงจะหมดหน้า
มุกข่อย
กำลังเป็นกำลังเป็นใส่ป้านี่
เขาเจ็บแบบเมื่อ
นี่
กำลังแซ่บ
ใบกระโดนใบกระโดน
บอกก่อน
อืมมันน่ะมันคืออยู่ไกลแต่ใบกระโดน
นี่นี่เอาเขานี่นี่นี่เขายืมมาแล้ว
อืม
เอา
ใบกระโดนก็อยู่ใกล้ๆเนี่ย
มุกข่อยไม่ว่านั่นนี่ คันเดียวเขาบื้น
บ่
มุกข่อยนะใส่เอาไปนี่
กินเลย
มาไหมตีมุกแน่
ว้าแซ่บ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 พ่อแม่พี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
แล้ว
ขึ้นมาให้ลงขึ้นมา
ตามมา
โอ้สุดยอดผ่านแล้วเว้ย
หากินนะคะแค่หากินเนี่ยว้าย แซ่บคักสีลุงแซ่บแซ่บแซ่บ
ไปมาแดงสองห่าง ของหน้าอีก
ข้าวเหนียวสวยอยู่แล้วนี่
ข้าวเหนียวเดี๋ยว
มันไม่มีของเรา
บ่มีอะมีแต่ข้าวเจ้าแล้ว
ใครเอาไอ้กวางเรื่องย่างหนาด้วย
เขาเจ้าอยู่เด้มัน
นี่แกไม่เรื่อง
มันเต้นในหงอยู่
โอ้ยเขาจับ
ผักกระโดนผักกระโดนใส่หอมเปรย์เดี๋ยว
นั่นเด็ก
ทานอยู่นี่
อ๋ออยู่ข้างล่างเลยเนาะ
มา
แซ่บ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 
ไปกันเลยของเปีย
นุ่งนุ่งนุ่ง
หืม
ว่าใช่กับไรของเปีย
ติดไฟพันแล้วดูตัวอันหนึ่งก่อนเขาเขาเขาไข่ก่อน
บ่เผ็ดบ่บ่เผ็ดบ่ขี้คูน่ะอย่างเงี้ย
เจ้ามานอนนี่เลยพี่ใหญ่อ้วน
คือ
เป็นอันหนึ่งนอนแม่น
คือลุงลุง
ไอ้เหี้ย
แซ่บเลย
น้ำคือไตป้ามาเลยนี่
เดี๋ยวมื้ออื่นเขาไปเก็บเห็ดเผาะต่อเดี๋ยวมื้ออื่นแกงเห็ดเผาะ
แซ่บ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 
มื้ออื่นน่ะแกงเห็ดเผาะเขาเขาทาให้
อืม
หาพวกเขาไปเดี๋ยวเขาเขาแกง เห็ดเผาะที่เก็บมื้อนี่อ่ะ
เออเออ
น้ำพริกน้อยครบใส่ผ่านเลย
เดี๋ยวคอยเป็นคนตอบอื่นเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บตัวนี้โอเคเลย
นี่ เด้อสอนเด้อบ่พริกน้อยก็มีเด้อเต็มผู้ลูก
โอ้ยแซ่บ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  มื้อนี้แซ่บ
เฮ้ยมีแต่หมดแดงนะเห็นบ่เป็นใหญ่เลย
ผักกระโดนพร้อมนี่ผักกระโดนพอดีเลยเนี่ย
อืม
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
อืมผ่านอยู่เอา
ก็ส่งเงินใหม่ใส่ผมมีเงินใส่
นี่เอาลงมาใส่